สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับเรากลับมาที่การส่งภาพ Generative AI กับ Adobe Stock กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับมีข้อกังวลเกี่ยวกับการติ๊กหรือไม่ติ๊กเลือกข้อมูลเวลาจัดส่งรูปภาพนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อควรระวังเมื่อส่งภาพ Generative AI กับ Adobe Stock นะครับ จะมี เรื่องราวจะมีรายละเอียดอย่างไรครับ ไปติดตามกันได้เลย ในเบื้องต้นครับเหมือน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ ผมมักจะบอกว่า คุณควรจะเปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าคุณจะเข้าใจได้ง่าย คุณก็คลิกเลือกไทยก็แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรนะครับ ในขั้นตอนต่อมาครับ เรามาที่ปุ่มที่ชื่อว่าอัปโหลดได้เลยครับ คลิกไปที่ ปุ่มอัปโหลดสำหรับ Adobe Stock แล้วเนี่ย เขาค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาก็จะมีเมนูบอกเรานะ รูปแบบ พี เอ็น จี เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณจะส่งภาพ อ่า พี เอ็น จี แบบโปร่งใสเขาจะมีรายละเอียดให้ หรือว่าคุณอยากจะส่งภาพที่เป็นไฟล์ JPEG คุณก็คลิกดูมันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ความละเอียดต่ำสุดคือ สี่ ล้าน เอ็ม พี ก็คือ เมกะพิกเซล นั่นเองนะครับ หรือว่า ถ้าเกิดคุณอยากจะส่งภาพเวกเตอร์นะครับ เอ ไอ อี พี เอส เอส วี จี คุณก็อ่านรายละเอียด หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะส่งไฟล์วิดีโอ คุณก็อ่านรายละเอียดได้ จากตรงนี้นะครับ และทั้งด้านล่างเนี่ยก็จะมีคู่มือการส่งผลงานเข้าด้วยตรงนี้เป็นอะไรที่เสริมให้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ เราลองอัปโหลดไฟล์รูปภาพกันดู แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มตรงนี้นั่นแหละครับ แล้วก็ ไปเปิดโฟลเดอร์ที่จัดเก็บรูปภาพเอาไว้นะครับ ว่าคุณคุณจัดเก็บเอาไว้ที่ไหน คุณก็ไปเปิด รูปภาพของคุณ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่า ว่าผมได้เตรียมรูปเอามาทดลองหรือเปล่าอ่ะเจอแล้ว คลิกไปที่รูปครับ แล้วก็ คลิกที่ปุ่ม Open ครับ ตอนนี้รูปเขาก็ กำลังส่งขึ้นไปยัง Adobe Stock นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมกัน สำหรับรายละเอียดปลีกย่อยที่จะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือในส่วนของการที่เราไปคลิกเลือกนะครับ สร้างขึ้นโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ Generative ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาขยายผลกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไล่สเต็ปกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดรูปภาพขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็นำเมาส์ไปคลิกที่ รูปภาพของเราเนี่ย ทาง Adobe Stock เขาก็จะวิเคราะห์ออกมาให้นะครับ ว่าภาพของเราเป็นประเภทไฟล์แบบไหน เป็นภาพถ่ายนะครับ หมวดหมู่เป็นสัตว์ แล้วก็ ภาษาที่ใช้ในการเขียนชื่อแล้วก็เขียน Keyword เนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเหมือน อี พี ที่ผ่านมาที่เคยพูดไป แต่ผมอยากจะให้ตามไปตรงนี้ครับ อย่าส่งเนื้อหา Generative AI ที่ตั้งชื่อให้สื่อความถึงเหตุการณ์ที่เป็นข่าวซึ่งเกิดขึ้นจริง แน่นอนเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนตรงนี้เขาบอกว่า ข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถที่จะคลิกข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ผมต้องบอกว่าหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่มีประโยชน์อย่างมาก และก่อนหน้านี้กว่าผมจะหาหน้านี้เจอเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย แต่ในวันนี้ครับทาง Adobe เขาเตรียมมาให้เราแบบนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลย นะครับ ในขั้นตอนต่อมาครับ คุณบอกว่าเอ๊ะ ข้อความตรงนี้มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราจะอ่านอย่างไร ให้เข้าใจให้รู้เรื่องนะครับ วิธีการคือว่า ในปัจจุบันนี้ Google Chrome เองนะครับ ผมก็หวังว่าคุณจะเข้าเข้าเว็บไซต์ Adobe Stock ด้วย Google Chrome นะ Google Chrome เขาได้ build นะครับ ตัวแปลภาษาเอาไว้ใน Google Chrome เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ติดตั้ง extension ใดๆนะครับ คุณคลิกไปที่เมนู สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เลื่อนหาคำว่าแปลภาษาได้เลย จากนั้นคุณคลิกเลือกภาษาไทย วิธีการตรงนี้คุณสามารถนำไปใช้ได้กับหลายๆเว็บ จริงๆแล้วใช้ได้กับทุกเว็บ แต่ปัญหาคือบางเว็บเนี่ยเขามีการเขียนเว็บเว็บไซต์เว็บเพจที่แตกต่างกัน ซึ่งบางทีมันแปลไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า อ่ามันจะแปลได้ในทุกๆหน้าแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยทาง Adobe Stock เนี่ย อ่าแปลได้ เพราะฉะนั้นผมก็จึง ทำให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้อ่านรายละเอียด ปลีกย่อยต่างๆ เวลาที่คุณจะส่งภาพด้วย เอ ไอ เนี่ย ข้อมูลตรงนี้อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พึงระมัดระวังเขาจะบอกเลยว่า หนึ่ง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีสิทธิ์ในการส่งที่ถูกต้อง คือในภาพรวมเนี่ย เขาหมายถึงว่าคุณจะต้องได้รับอนุญาตนะครับ เวลาที่คุณใช้ เอ ไอ ในการ generate รูปภาพเนี่ยนะครับ แล้วอยากที่จะส่งไปยัง Adobe Stock เนี่ย เราจะต้องได้รับอนุญาต นั่นหมายความว่าการได้รับอนุญาตนั้นคือการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่า เอ ไอ ในปัจจุบันเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าชื่นชอบและอยากจะใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ย เราก็ชำระเงิน แล้วเราก็ใช้ เอ ไอ นั้น generate รูปภาพแล้วก็ส่งขายได้ แต่ ก็ต้องบอกว่าก็ยังมีบางเว็บไซต์ เอ ไอ บางตัวเนี่ย เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะใช้แพลนฟรี คุณก็สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ แต่ประเด็นตรงนั้นผมอยากจะบอกว่า มันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย รู้สึกไม่ค่อยมีหลักฐานนะครับว่า ภาพนั้นจะเป็นของเรา เพราะฉะนั้นผมก็จึงอยากจะบอกว่าก็ไม่แนะนำนะครับให้ใช้ plan ฟรีในการที่จะ generate รูปภาพส่งขาย เพราะว่ามันไม่คุ้มแน่นอนนะครับ ผมมองแบบนั้นนะ แต่ว่าถ้าหากคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้ plan ฟรีส่งขาย อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมห้ามไม่ได้ ผมไม่สามารถชี้แนะชี้นำได้นะครับว่าอ่า plan ฟรีมันทำได้แบบนั้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเลือก plan แบบชำระเงินเนี่ย เราสามารถที่จะนำเอกสารมาโชว์ได้ อย่างของผมเนี่ยเวลาที่สมัครใช้ Recraft เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีใบเสร็จมีรายละเอียดต่างๆ ส่งมาที่อีเมลอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานได้ เพราะฉะนั้นในข้อที่ หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณจะขายภาพออนไลน์ ให้รู้สึกว่ามั่นใจและก็ปลอดภัยเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้ plan แบบชำระเงินจะดีที่สุด ทีนี้ สิ่งที่เขา แนะนำและก็สำคัญมากๆเลยก็คือว่าห้ามใช้ชื่อศิลปินบุคคลที่รู้จักตัวละครในนิยาย หรืออ้างอิงผลงานสร้างสรรค์ที่ยังมีลิขสิทธิ์ อันนี้คือห้ามใช้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียน prompt เนี่ยพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเนี่ยอะไรที่มันเป็นลิขสิทธิ์ก็ไม่ควรก็อย่าทำนะครับ ห้ามมีชื่อบุคคล อันนี้ก็ห้ามนะครับ อาจไม่สื่อความเป็นนัยว่าเนื้อหานั้นเป็นภาพเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เป็นข่าวจริง สรุปคือว่าอะไรที่เป็นข่าวนะครับ เป็นข้อความจริงๆแบบนี้คุณก็อย่าเอามาเขียน prompt โดยสรุปตรงนี้เนี่ย เขาจะมีข้อห้ามซึ่งผมผมจะไม่พูดในทุกๆข้อหรอกครับ ผมจะเลือกหัวข้อที่สำคัญสำคัญมาบอกคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปในลักษณะนี้ไปแล้ว คุณต้องตามไปดูใน Ninetechno Channel นะครับ คุณก็จะเห็นรายละเอียดตรงนั้น ทีนี้ส่วนที่สำคัญต่อมาก็คือว่าติดป้ายกำกับเนื้อหาเป็น generative AI ก่อนที่จะส่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาในส่วนนี้แล้วก็มาขยายความกัน โดยหลักการแล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละครับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะส่งภาพ ที่เป็น ภาพที่ generate มาจาก เอ ไอ เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำนอกจากที่คุณจะเลือกข้อมูลต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ย คุณต้องติ๊ก ตรงนี้อย่างแน่นอน ต้องติ๊กเลยนะครับ สร้างขึ้นโดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ อ่า generative และข้อสำคัญครับ หัวข้อตรงนี้นะครับ บุคคลและทรัพย์สิน ต้องเป็นสิ่งสมมุติ เราลองติ๊กไปก่อนนะครับ เมื่อเราติ๊กไปแล้วเนี่ย มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมบอกคุณตั้งแต่ต้นคลิปก็คือว่า เวลาที่เรา จะส่งภาพที่เป็น generative AI เนี่ย ถ้าหากว่าเราตั้งเมนูเป็นภาษาไทยเนี่ย มันช่วยเราได้มาก คือเราสามารถที่จะอ่านข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้เข้าใจมากขึ้นนะ ทีนี้มาดูนะ ฉันขอรับรองว่าบุคคลหรือทรัพย์สินที่แสดงใน อ่า asset นี้นะครับ เขาก็หมายถึงว่า อ่าเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ย ไม่ได้มาจากบุคคลหรือทรัพย์สินที่สามารถระบุตัวตนได้ หรือเป็นที่รู้จัก อ่าโอเคนะ ห้ามทำเครื่องหมายในช่องก็คือห้ามทำเครื่องหมายในในช่อง หากคุณใช้บุคคลหรือทรัพย์สินที่มีอยู่จริง เพื่อสร้าง Asset AI ในกรณีดังกล่าวให้อัปโหลดเอกสารอนุญาตให้เผยแพร่โมเดลหรือทรัพย์สินนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกเลยว่า เรานะครับจะต้องติ๊กในกรณีที่เรารับรองว่า บุคคลและทรัพย์สินที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาจากบุคคลหรือทรัพย์สินที่สามารถระบุตัวตนได้ ก็คือว่าเราคิด prompt ขึ้นมา เราเขียนขึ้นมาเอง เราไม่ได้เขียนชื่อคน เราไม่ได้เขียนชื่อห้องของใคร ไม่ได้เขียนชื่อทรัพย์สมบัติของใครอะไรแบบนี้เนี่ยลงไป เราแค่ ให้ให้เราแค่ใช้วิธีในการเขียน prompt ที่เราคิดขึ้นมาเอง หรือว่าจะให้ AI ช่วยคิดให้แล้วเราก็มากลั่นกรองอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็เอามา generate ภาพเนี่ยแบบเนี้ยเราต้องติ๊กเข้าไป นะครับ แต่ในกรณีที่บังเอิญว่า เรานะครับ ไปใช้บุคคลหรือทรัพย์สินที่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อสร้างรูปนี่แหละ ในกรณีนี้เราจะต้องอัปโหลดนะครับ เอกสาร อนุญาตให้เผยแพร่ โมเดลหรือทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ติ๊ก ก็จะต้อง ทำแบบฟอร์ม Model Release Property Release ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ขายภาพออนไลน์มาอย่างเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าจะเข้าใจในเรื่องของทั้ง Model Release แล้วก็ Property Release นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าอะไรก็ตามที่เรา ไป generate รูปไปเอาชื่อเขามา ไปเอาสินทรัพย์เขามา เราไม่ติ๊ก และเราต้องอัปโหลดเอกสารนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้ดี แต่ถ้าทั้งหลายทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดขึ้นมาเอง คุณไม่ได้ไปเอาชื่อใคร ไม่ได้เอาชื่อทรัพย์สินของใคร คุณก็ต้องติ๊กทั้งสองหัวข้อ นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมค่อนข้างให้ความ ระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลย เนื่องจากว่า ถ้าเราเข้าใจตรงนี้และเราทำได้ถูกต้องแล้วเนี่ย ตั้งแต่ในครั้งแรกเวลาส่งภาพครั้งต่อๆไปเนี่ย เราก็จะไม่ต้องกังวลนะ ว่าจะต้องติ๊กหรือไม่ติ๊ก มาถึงหัวข้อสุดท้ายที่เราพึงจะต้องระมัดระวังกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราตั้งชื่อเนี่ยนะครับ ในบทความตรงนี้เนื้อหา AI เชิงสร้างสรรค์เนี่ยที่ทาง Adobe เขาแนะนำมาเขาบอกเลยนะครับว่า ห้ามเพิ่มคำว่า generative AI นะครับ หรืออาจจะแปลว่าไม่ทำก็ได้ก็คือไม่เพิ่มคำว่า generative AI ลงในชื่อนะครับ ไม่เพิ่มลงในทั้ง title แล้วก็ใน keyword ช่องทำเครื่องหมายสร้างโดยใช้เครื่องมือ generative AI จะจัดประเภทรูปภาพของคุณเป็นรูปภาพ generative AI อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ keyword ก็ตาม เราจะต้องไม่เพิ่มคำว่า generative AI เข้าไป อันนี้ผมพูดถึงทางฝั่งของ Adobe Stock นะครับ เนื่องจากว่าในในบางคอนไอโทษที ในบาง Microstock อย่าง Dreamstime เนี่ย เขาไม่ได้มีอะไรให้เราติ๊กแบบนี้ แต่เราจะต้องเติมคำว่า generative AI ลงไปใน title ลงไปใน description ลงไปใน keyword เอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกัน คุณจะต้องก่อนที่คุณจะไปส่งภาพที่ใด ๆ ก็ตามเนี่ย คุณจะต้องหาบทความแบบนี้มาอ่านให้เข้าใจก่อน มิฉะนั้นแล้วเวลาที่เราทำไปเนี่ย ถ้าไม่มีบทความอ้างอิงต่างๆ เหล่านี้เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เวลาที่ผมส่งภาพขายออนไลน์เนี่ย ผมมักจะต้องอ่านสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ผมก็หวังว่าคุณก็จะอ่านสิ่งต่างๆ เหล่านี้ด้วยเช่นกัน และคุณก็จะเห็นว่า เขาก็ยังมาเน้นย้ำอีกนะคำว่าข้อความแจ้งเตือนที่เป็นภาษาไทยตรงนี้ภาษาอังกฤษก็คือ prompt นั่นแหละ ก็คืออ่า prompt เนื้อหาชื่อเรื่องหรือคำสำคัญของ generative AI ของคุณเนี่ย อ๋อโอเค โทษที อันนี้เป็นข้อความที่เชื่อมโยงกับข้างบน เขามาเน้นย้ำว่าห้ามใช้ชื่อศิลปินที่ยังมีลิขสิทธิ์ไหมครับ เขายังคงมาอ่าตามอยู่ว่าให้ทำอะไรไม่ให้ทำอะไร แต่สิ่งที่ผมเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ ผมยึดตรงเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เราจะไม่เพิ่มคำแบบนี้ลงไปในทั้ง description ทั้งในส่วนของอ่า keyword นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมนะครับของเรื่องที่เราอาจะต้องระวังเมื่อส่งภาพ Generative AI กับ Adobe Stock หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ